ทุกอย่างที่มันผ่านมาแล้วเราจะไปสะดุดอยู่กับมัน มันก็เลยไม่สามารถที่จะก้าวข้ามพ้น อารมณ์สิ่งเหล่านี้หลุมบ่อหลุมสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะไปสะดุดอยู่กับตรงนั้นทำอะไรก็กลัวไปหมด ทำอะไรก็ระแวงไปหมดทำอะไรก็อะไรทุกอย่างไปหมดนั่น เอาไปเอามานี่จริตตัวนี้มันจะกลายเป็น ความเคยชินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเป็น แท้ท้ายที่สุดมันอาจจะกลายไปเป็นสันดานของเราที่ทำให้จิตใจเราเป็นแบบนั้น มันก็จะแก้ไขไม่ได้ จะทุกข์จะสุขไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนสถาพร ให้เราคิดอย่างนี้ ถึงวันเวลามันก้าววันผ่านพ้นไปแต่ละวันละชั่วโมง ชีวิตของคนเราจิตใจของเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ดังนี้ฉะนั้นว่า เราจงรักษาใจดวงนี้ของเราให้มันดีอยู่ อย่าไปเอาไว้กับคนอื่น ใจตัวของเราคือตัวของเรา จะทุกข์จะสุขจะดีจะชั่วเพราะเรา นี่แหละให้เราข้ามพ้นฝั่งฝั่งอะไรก็คือฝั่งที่มัน เป็น สิ่งที่เลวร้ายไม่ดีนั่นแหละ ชีวิตชั่วในระยะชีวิตใดชีวิตหนึ่งก็ต้องพบประสบกับ บางสิ่งบางอย่างทั้งอุปสรรคปัญหาชีวิตมรสุมเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเรามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น เรามานี่เราก็ต้องผ่านถนนกี่เส้น ผ่านบ้านคนมากี่หลังผ่านทั้งดีทั้งชั่วที่เราต้องการจะดูไม่ดูบางครั้งก็ขับรถไปก็หงุดหงิด ปาดหน้าปาดหลังกันหงุดหงิดได้เลยด่าได้พอกัน นั่นแหละเหมือนกันกับชีวิตของพวกเรา แต่ละปีละเดือนที่เราขึ้นรถแต่ละวันต้องมีหลุมมีบ่อแหละ อ่าแต่เราอย่าไปใส่เราก็ต้องสู้เราก็ต้องก้าวข้ามมันพ้นมันไป อย่าไปหยุดอยู่กับที่ จงจงอย่าจงอย่าเอาจิตเอาใจไปไว้กับอะไรอะไรอันใดหนึ่ง เราเอาเวลานั้นมาตั้งใจทำมาหากิน คิดในส่วนที่มันจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับดวงใจดวงนี้ อ่าสิ่งที่เราพ่อแม่ให้เรามาแล้วคือ ร่างกายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจิตใจที่ทรง อำนาจนี้น่ะ เรามาตบมาแตะมันได้ เราอย่าไปให้มันจมกองอยู่กับกองทุกข์ให้มันดูดเราลงไป ดูดลงไปก็ไม่เป็นอันทำอะไรแหละทีนี้เมื่อเกิดความผิดหวังอุปสรรคปัญหาโน่นนี่นั่นขึ้นมา พอเกิดความหดหู่ท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตเกิดความ ง่วงเหงาเศร้าซึมเอาไปเอามาทำให้ทำร้ายตัวเองไปในตัว
เป็นไรครับ
อารมณ์เหล่านี้ถึงไม่มีตัวเป็นตนแต่มันมีอำนาจ เหมือนหอกเหมือนดาบที่คอยทิ่มคอยแทงอยู่นั้น ก็เพราะเราว่าไปให้น้ำหนักมันหรือไปให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ปล่อยมันผ่านไป ผ่านไปสิ่งที่ดีเราก็เก็บไว้เป็นคติคตังเป็นทิฏฐานุคติเพื่อไปเป็นแนวทางสิ่งที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ อันนั้นให้เราเข้าใจอย่างนั้น คนเราทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้เนี่ย โลกนี้เป็นสิ่งที่เรามาผ่านชั่วคราวเท่านั้นแหละ
Yeah.
มาอยู่ชั่วคราวอาศัยชั่วคราวแต่เราก็ต้องทำความชั่วคราวอันนี้แต่ละวัน ให้มันทรงคุณค่าที่สุด เราอย่าไปทำความ ทุกข์ความอะไรให้มันเกิดแก่ตัวเองเผาผลาญตัวเองคือไฟ ไฟเกิดที่ไหนไหม้โครที่นั้นแล้วก็เกิดก็ไหม้ไปเรื่อยๆเหมือนกับอารมณ์ที่ไม่เป็นสิ่งที่พึงประสงค์นั่นแหละ มันก็จะคอยแผดเผาเราอย่างนั้นต้องไปคิดอะไรมาก นะ ให้รักษาใจตรงนี้ดูแลตัวเองให้ดี รักตัวเองให้มาก ดูแลตัวเองให้ดีรักตัวเองให้มาก ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครคุณไม่มีสาธุแม่
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
จะสาธุโมทนาบุญ สาธุสาธุให้สดให้ชื่นให้งามอยู่คือดอกไม้เด้
ค่ะ ค่ะ
อ อืม บาดนี้ ที่นี่ทีนี้ หลวงลุงก็จะ รักษาให้ได้ทางด้านร่างกาย แต่จิตใจนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัวของตัวที่จะดูแล ที่จะรักษาเยียวยามัน ไม่ต้องไปคิดอาฆาตพยาบาทโกรธโทษมุ่งใครทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งมวลสิ่งดีไม่ดีปล่อยมันผ่านไปตามกาลตามเวลาเวลากลืนกินมัน เวลากลืนกินทุกสรรพสิ่งแม้แต่ตัวของตัวมันมันก็จะกลืนกินไปเรื่อย เราสู้ว่าเราอุตส่าห์ ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นให้มากสำหรับที่เรามีลมหายใจอยู่ ทุกข์ก็ต้องสู้แดดก็ต้องทนฝนก็ต้องไป ก็ธรรมดาของมนุษย์ของชีวิตของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกใบนี้ มันไม่ไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ยั่งยืนถาวรมั่นคงใจเราใจคนก็เหมือนกัน
จิตใจหนักอยู่ครับ
นั่นแหละคือใจเขาหนัก
หนัก หนักสุดเลย
นั่นแหละ
ใช่ครับ
จึงพยายามว่าหลวงลุงรักษาให้ได้เฉพาะกาย ใจให้เอาศีล เอาคำศีลเอาสอนเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าแนวทางอันนี้ไปเป็นยาทา เอาเอาสติเอาสมาธินั้นไปเป็นยากินรักษามัน ให้เราเป็นตัวของตัวเรา อย่าไปเป็นตัวของตัวของคนอื่น ทุกข์สุขอะไรทั้งหลายให้พิจารณาให้มันเห็นความเป็นจริงอันนี้แล้วมันก็จะคลายความทุกข์ลงเรื่อย จิตใจเรานี่มันทำให้เราทุกข์เราสุขเราเกิดเราตาย ดีชั่วใจตัวนี้สำคัญมาก ไม่มีตัวมีตนแต่เขามีอำนาจ ใจความคิด ถ้าจะเอาตามไปตามความคิดมันมันคิดไปได้ร้อยแปดพันประการหมดเนี่ย ดังนั้น ให้รักษาใจเรา ให้พิจารณาเห็นตามหลวงลุงพูดไปให้สติให้แนวทาง แล้วมันจะทำให้เราคลายความวิตกกังวลลงไปเรื่อย ถ้าตัวเรามีสติคือความรู้สึกตัวรู้ตัว ให้รู้ตัวมีสมาธิคือความตั้งมั่น แล้วปัญญามันถึงจะเกิด ถ้ามีความสมาธิมีสติมีสมาธิปัญญามันถึงจะเกิดจะมี มันถึงจะสามารถทำให้เราเข้าใจ ถ้าเมื่อใดเราไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวที่ไม่เป็นเรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป คิดอะไรได้มันก็ไม่มีประโยชน์ให้คิดอย่างนี้ ฉันจะไปคิดทำไมฉันจะไปอยู่ทำไมอย่างเนี้ย ฉันตั้งใจที่จะ ทำสิ่งที่ดีๆให้มันเกิดขึ้นกับตัวของตัวแต่ละวันละวัน ให้ดีที่สุด ก็ลองไหว้พระสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิดู หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ ปลุกจิตวิญญาณของเราให้มันตื่นขึ้น จากกองทุกข์จากสิ่งที่มันเป็นความเศร้าหมองเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ทุกอย่างทุกสิ่งนั่นแหละเพราะว่าอะไรเพราะความเลวร้ายความ ไม่ดีทั้งหลายนั่นแหละมันทำลายใจ สิ่งที่เราพบมาแล้วนั่นแหละมันเอามาเป็นเครื่องทำลายจิตใจ เราเราอย่าไปคิดอย่างนั้น อุปสรรคปัญหามันเป็นเรื่องธรรมดาปกติที่คนต้องพบ ไม่มีใครหลีกเลี่ยง มันได้ทั้งคน จะมากจะน้อยต่างกันเท่านั้น จะต่างบุคคลต่างสถานที่ต่างเวลากันแค่นั้น แต่ทุกคนมีเหมือนกัน แต่อาจจะมีคนละอย่าง ดังนั้น ให้เราพยายามรักษาจิตใจเราไว้ให้ดี ทำจิตทำใจให้เราให้ดี อย่าไปคิดอะไรมาก ตั้งใจทำมาหากินของเรา ตั้งใจดูแลตัวเอง ไม่มีใครดูแลนะถ้าไม่ใช่ตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วรักตัวเองให้มาก ดูแลตัวเองให้ดี ร่างกายสังขารเมื่อมันมีอยู่ ชีวิตเรามีคุณค่าที่สุด เราเกิดมาเดินได้เดินตามมาดูโลกใบนี้มาถึงอายุเท่านี้นี่ถือว่าเราก็ยังมีบุญมีบารมีอยู่ พ่อแม่ให้เรามาแล้วด้วยเลือดด้วยเนื้อความ สิ่งที่เป็นสิ่งที่สำหรับเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับท่าน แล้วเราอย่าเลือกที่จะทำลายตัวเอง ทำลายตัวเองนี่ทำลายแบบนี้แหละแบบด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนี่เรียกว่าทำลาย พ่อแม่เห็นคุณค่า เลี้ยงมาด้วยความทะนุถนอม เราอย่าไปให้คนอื่นมาทำลายเรา คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำลายแต่ใจเรานั่นแหละมันไปยึดไปมั่นเป็นอุปทานในการยึด สิ่งเหล่านั้นมาทำลายตัวเอง อันนี้ให้เก็บไป เป็นคติเป็นแนวทางความคิด เปลี่ยนทิศทางความคิดใหม่ เปลี่ยนทิศทางการใช้ชีวิตใหม่ ต้องเปลี่ยน ต้องดูแลตัวเองให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาให้คิดอย่างนี้เราอย่าไปให้น้ำหนักมัน เอาไปเอามาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นจริตเป็นนิสัยทำให้เรากลายเป็น บุคคลอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งเลยนะ สิ่งเหล่านี้นี่ ดังนั้นว่าให้เราคิดตามความเป็นจริงให้เห็นความเป็นจริงทั้งหลายเหล่านี้ สิ่งที่ทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงไม่แท้ มีความแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดและไม่ตกอยู่ในอำนาจคนใดคนหนึ่ง อนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่คอยครอบคลุมกฎอันนี้ครอบคลุมไปทั่วทุกคนทุกตัวทุกสัตว์ทุกคน ดังนั้นเราให้เราพิจารณาให้ดีรักษาจิตใจ ดวงนี้ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ตัวเอง จงให้กำลังใจตัวเอง จงยืนหยัดด้วยตัวเอง จงสู้ด้วยตัวเองและจงพยายามเข้าไว้ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไป เชื่อหลวงลุง เขากับพ่อมาเมื่อพบมาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะมาบอกหลวงลุงเจอมามากกว่าพวกเรา ถึงมาอยู่ณปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะอำนาจแห่งความทุกข์นั่นแหละมันสอนให้เราเป็นคนเข้มแข็ง มันเหมือนหินลับสติปัญญาของเรา ความสุขไม่เคยสอนให้ใครเป็นคนดีความสุขความสบายนี่ไม่เคยสอนมีแต่สอนให้คนประมาทในชีวิต เกิดมาแล้วสบายด้วยความเลี้ยงดูที่คนเกิดมาบนกองทองมีแต่สอนให้คนกลายเป็นคนมักง่ายเป็นคนละหลวม แต่ความทุกข์ต่างหากเล่าที่ทำให้คนเราพ้นทุกข์ความทุกข์นี่เป็นสิ่งที่สอนคนให้คนเราเข้มแข็ง มีความอดทนพยายาม เราเกิดมาถือว่าเรามีเงินบุญแล้วลูกอย่าไปคิดอะไรให้มาก จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด จงทำปัจจุบันให้ดีอนาคตมันจะดี ทำมันวันนี้ไม่ดีวันหน้ามันก็จะเสื่อมไปเรื่อย ร่างกายเราเนี่ยจงดูแลมัน ถ้าใจมันเข้มแข็งกายมันก็จะแข็งแรง ถ้าใจมันอ่อนแอใจมันถูกควบคุมด้วยสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่พึงประสงค์มันก็ทำให้จิตใจเราเกิดความ เป็นอารมณ์คอย ควบคุมดึงชักจูงเราไปในทางที่ ต่ำลงไปเรื่อย ให้คิดให้มันดีเนาะ จำไว้ดีๆ คำนี้จงให้กำลังใจตัวเองอย่าไปเหยียบย่ำตัวเอง ทุกคนมีอุปสรรคปัญหาหมดทุกคนในโลกใบนี้ไม่มีใครเกิดมาด้วยความราบรื่นไม่มี จะทุกข์หมดก็ไม่มีจะสุขหมดก็ไม่มี ดังนั้นความทุกข์นี่แหละเป็นยาที่ดีที่สุด ให้เราจะได้เห็น เห็นแล้วเราจะได้ แก้เราจะได้มีปัญญาที่จะลับคมเอามีดมาลับคมกับความทุกข์เหล่านี้ เป็นสิ่งลับคมรับปัญญาตัวเอง ไป ไปอาบน้ำ